รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้อำนวยการกำลังประชุมครู พร้อมมอบนโยบายให้ทุกคนปฏิบัติ นโยบายที่มอบให้คือ
เมื่อโลกเปลี่ยน โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ใช้ ไอ ซี ที นำการเปลี่ยนแปลง
โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต คือโรงเรียนที่วางระบบการสอน ดับเบิลยู ที เอส Platform อันลือลั่น มันคืออาวุธที่พวกเขาเข้าต่อกรกับเทคโนโลยีที่กลุ่มรุมมาได้อย่างเด็ดเดี่ยวและน่าเกรงขาม โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตสอง กรุงเทพมหานคร อยู่ลึกจากถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง เข้าไปในซอยวชิรธรรมสาธิต ห้าสิบเจ็ด แขวงบางจาก เขตพระโขนง ไม่ไกลนัก เมื่อมาแล้ว มาดูกันว่าพวกคุณครูกำลังทำอะไรอยู่
ด้วยวิดีโอของผมนะครับ ก็ใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้สามารถที่จะแทรกเปลี่ยนฉากหลังได้นะครับ แล้วจะทำให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น
สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ
สวัสดี
โดยนำลิงก์ไปลงใน ดับเบิลยู ที เอส Platform นะครับ ซึ่งใน ดับเบิลยู ที เอส Platform ของเราจะมีในทุกๆระดับชั้นและทุกๆกระบวนวิชานะครับสำหรับในซัมเมอร์นี้นะครับ เราเปิด Credit Bank นะครับ ธนาคารหน่วยกิตนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความสนใจได้เลยครับ
เป็นการก่อกำเนิดศูนย์การเรียนรู้ที่เชื่อมโยงไปทุกแห่ง ไม่เว้นแม้แต่ครู บุคลากร และนักเรียนทุกคน ครั้นได้เวลาสอน ครูเพียงถือ ไอแพด บางๆ เครื่องเดียว เข้าไปในห้องสอน
ครูก็สามารถนำอุปกรณ์มาเชื่อมต่อได้ เชื่อมต่อง่ายและยังสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนด้วย
พวกเขาก้าวข้ามการสอนแบบเก่าอันล้าหลัง สู่การสอนแบบใหม่ไปกับสื่อเทคโนโลยีกันแล้ว
วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยเข้าเรียนใน ดับเบิลยู ที เอส Platform หรือว่า Moodle ของโรงเรียนนะคะก็
เป็นภาพการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสมคำล่ำลือโดยแท้บอกทุกคนให้รู้ว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีที่เข้าคุกคามเกินขีดจำกัด ทางรอดมีอยู่ทางเดียวคือ เทคโนโลยีการบริหารและการสอน ไม่ใช่แค่จะอยู่รอด แต่จะอยู่อย่างสง่างาม และเป็นคุณค่าต่อการศึกษาอนันต์